พลตรีไมตรีชูปีชา ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร พร้อมด้วยรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนู และฝ่ายปกครอง ได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลแม่สอด เพื่อเข้าเยี่ยมและติดตามอาการของเด็กชายทูเดย์อายุ 6 ปี สัญชาติเมียนมา ซึ่งได้รับบาดเจ็บบริเวณแขนจากสะเก็ดกระสุนปืนคอขนาด 60 มิลลิเมตร ที่ข้ามพรมแดนมาตกในฝั่งไทย จากการปะทะกันระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังกลุ่มต่อต้าน ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านแม่โกนเกณฑ์ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ทำให้มีกระสุนข้ามมาตกในเขตแดนไทย และส่งผลให้ชาวเมียนมาที่ข้ามมาอาศัยอยู่กับญาติในฝั่งไทย ได้รับบาดเจ็บรวม 2 รายค่ะ คือเด็กชายทูเดย์อายุ 6 ปี ถูกนำตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแม่สอด โดยใช้สิทธิการรักษาของ ICRC คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ ส่วนหญิงชาวเมียนมาอีก1รายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย และได้รับการปฐมพยาบาลในพื้นที่ ในการเยี่ยมครั้งนี้ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรได้มอบสิ่งของและให้กำลังใจแก่เด็กชายและญาติ เพื่อเป็นการช่วยเหลือในขั้นต้นตามหลักมนุษยธรรมและสิทธิมนุษยชนค่ะ
ทั้งนี้ครับจากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นนะครับกองกำลังนเรศวรไปยื่นหนังสือต่อนายด่านศุลกากรแม่สอดขอระงับการผ่อนผันการนำเข้าส่งออกสินค้าตามช่องทางอื่นนอกจากทางอนุมัติบริเวณพื้นที่ 5 ชายแดนจังหวัดตากได้แก่อำเภอท่าสองยางอำเภอแม่ระมาดอำเภอแม่สอดอำเภอพบพระและอำเภออุ้มผางเป็นระยะเวลา 7 วันตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายนถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2518 หรือจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเพื่อควบคุมพื้นที่ชายแดนให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเพื่อให้เกิดความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนครับ
ค่ะซึ่งจากสถานการณ์ในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการแสดงความห่วงใย แล้วก็เป็นการช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมด้วยค่ะ